ทีนี้มาแล่ในเรื่องของอาหารกันบ้างค่ะถ้าพูดถึงอาหารไทยกันน้องเบาเกรียงต้องบอกว่าอาหารไทยเรานี่ขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อในไล่เมนูด้วยกันนะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เล็งเห็นแล้วว่าอาหารไทยเรานี่เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวเป็นที่ต้องการคือกินแล้วร้อยทุกทุกชนชาติก็ชอบเพราะฉะนั้นนะคะท่านบอกว่าอาหารไทยนี่เป็นหนึ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะคะทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะซึ่งท่านก็ได้เรียกประชุมและก็พูดถึงเรื่องของการนำเสนอ
ครับ
Thailand Soft Power Halal Future Food นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของอาหารฮาลาลแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอาหารแห่งอนาคตด้วยนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านบอกว่ารัฐบาลนี่มองเห็นโอกาสในสินค้าฮาลาลถือว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่มีคนบริโภคมากนะคะมีศักยภาพในการจับจ่ายสูงแล้วก็ในกลุ่ม Future Food นะคะหรือว่าอาหารแห่งอนาคตค่ะที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องก็อยากจะใช้อุตสาหกรรมอาหารมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศผลักดันให้ไทยเป็นประเทศแรกที่ผลักดันการทูตเชิงอาหารรัฐบาลก็ให้ความสำคัญทางเงินทุนการตลาดการทำหลักสูตรนะคะ ในเรื่องของการทำอาหารสินค้าส่งออกนะคะการทำให้สินค้าการเกษตรมีราคาที่ดีขึ้นเพราะว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าในประเทศทำให้เกษตรกรก็มีรายได้ที่มั่นคงนะคะนี่เรียกว่าสร้างองค์ความรู้ด้านอาหารให้ประเทศไทยเรานี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยอาหารไทยแปลโดยอาหารไทยรูปแบบใหม่ๆนะคะก็บอกว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างโอกาสให้กับสตาร์ทอัพใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะพูดถึงเรื่องของอาหารไทยต้องยอมรับว่าหลายเมนูน้องมาเกรียงนะที่
อืม อืม
เป็นเมนูระดับโลกทีเดียวนะคะเราก็หวังว่าต่อไปนี้อาหารไทยเราจะเป็นอาหารที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ใช่อาหาร
อืม
ปกติอะไรไม่ใช่อาหารที่เรากินคนพูดแล้วอาหารฮาลาลด้วยอืม
ครับ อ่า อาหารไทยแล้วครับนะ
อืมค่ะ